ว่านะเขาเนี่ยในการเดินทางในการทำงานของเขาเนี่ยนะเขาจะไปเจอผู้หญิงนะคะที่เป็นลักษณะของผู้หญิงที่มีคู่มีแฟนหรือว่ามีผัวอยู่แล้วนะจ้ะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้นะเรื่องตำรวจอะไรไม่มีนะพี่จ้ะ เดินทางก็ปลอดภัยดีอุบัติเหตุไม่ขึ้นจ้ะแต่ก็อย่าให้เขาประมาท
อุบัติเหตุก็ไม่ ค่ะ
<laughs> แต่มีไพ่ผู้หญิงขึ้นมาโดดเด่น <laughs> นะคะถ้ามันไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นเมียชาวบ้านนะก็ไม่เป็นไรพี่เป็นแม่ไม้แม่ล้างไม่เป็นไรนะแต่นี่กลัวว่าเขาจะเป็นคนมีเจ้าของใช่
เป็นเมียชาวบ้าน
จ้ะ
เออเป็นมีนี่ไปที่อำเภอต่างอำเภอ
นะ จ้ะ
เป็นแฟนของคนอื่นไงก็เป็นครอบครัวของเขาแหละไปส่งของทุกวันทุกวันอ่ะชอบ
อ่ะ
ไอ้ยอด เฉยเลยเดี๋ยวนี้สั่งห้ามไปส่งที่นั่นนะ
จ้ะ อืม ค่ะเพราะว่าไพ่บอกว่าถ้าเขาไม่ได้ไปรักไปชอบผู้หญิงนะผู้หญิงนะก็จะมาชอบเขาเองเพราะว่าเขามีเสน่ห์
ไป มา จริง
จ้ะ จะเป็นผู้หญิงอายุเยอะกว่าตัวเอง เออ
เยอะแล้วมีครอบครัวน่ะเด็ก
เออ นะคะพี่เนี่ยต้องระวังอันเนี้ยนะอย่างอื่นไม่มีอะไรต้องระวังเลยระวังเรื่องนี้อย่างเดียวเลย
ค่ะ
<laughs> จ้ะ
มากเลยเรื่องนี้
จ้ะดวงลูกชายโอ้ยเนาะ <laughs> จับ
แทนที่จะได้ไปและไม่ได้ค่าจ้างเลยต้องจ้างคนอื่นไปแทน
จ้ะ จับบวชโลดจับบวชโลด
เครียดมาก
จับบวชได้ดีที่สุดพี่เอ้ย
เครียดมาก